สวัสดีค่ะ อิสานบ้านยายจีน ยายจีนจี่เห็ดเด้อมื้อนี้ยายจีนสิซุปเห็ดตะไคร้เด้อมื้อนี้พุ่นนะ หอมห่วยห่วยอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้าขาหลุดขาลอน จี่เห็ดตะไคร้ซุปมื้อแลง ดอกงามงามพี่น้อง หน้าแลเอ็นเอ็นอยู่ อยู่ตลาดบ้านดินไซอ่อนเฮานี่ล่ะพุ่นนะ ซื้อมากีไว้ถ้าซุปมื้อแลงก่อน มาเด้อมากินซุปเห็ดไข่น้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนดอกนี่นะพุ่น งามคักให้ พุ่นนะ งามงามพี่น้อง แต่ดอกสวยๆดาแหล่ๆอินอินอันอันเห็ดตะไคร้สดสด เพิ่นเก็บลงมามื้อเช้านี่ล่ะก็เลยไปหาลอตลาดซื้อคิดอยากอีกก็เลยไปซื้อเพิ่นพุ่นนะ ได้งามขนาดพี่น้องคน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 ดอกเห็ดเว้ย มีแต่จุ่มงามๆแหล่ๆ จุ่มน้อยๆแข็งๆพุ่น เห็ดตะไคร้นาแหล่ขึ้นเอิ้น กินซุปเห็ดไข่น้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังกีย่าง นี่ดอกบานมันอันนี้ดอกจูมมัน ได้หลายอยู่เด้ล่ะ ซื้อสามจานก็เลย เพิ่นก็ใส่ได้หลายอยู่พุ่นน่ะสมเพิ่นไปหายากบืนผู้บืนผาไต่ไฟ แง่งเนาะคันบ่ไต่ไฟก็บ่ทันคนเนาะ กี้ไว้มื้อแลงก็สิซุปเห็ดไข่นี่ล่ะ อืมหอม หอมห่วยห่วย กี้เห็ดกี้เห็ดตะไคร้หอมบ่ หอมห่วยห่วยเด้อ ให้กินซุปเห็ดไข่น้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านดินไส้อ่อนนี่ล่ะ อยู่บ้านดินไส้อ่อนหนองบัวลำพูนี่ล่ะบ้านยายกินตาพองซุปเห็ดไข่มื้อแลง จีกำลังสิเริ่มจีไว้ละพี่น้องหอมหอม อย่าลืมติดตามคลิปยายกินตาพองเด้อค่ะเด้ออยู่ช่องอิสานบ้านยายจีนเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายกินตาพองเด้อ